น้ำขวดนึง
สกอร์เริ่มครับศูนย์ศูนย์
ดีป่ะร่อย
ออกแล้วฮะลูกนี้โอ้ย มาดูออยเซอร์ฮะ ไหนจ้าสุดหล่อเออโอ้ยตั้มดุดลูกนี้ออกไป ดุด
มีอะไรไหมครับ
ข้างในมี
ทีนี้
แล้ว
ไม่มีครับมีแต่เชียร์อย่างเดียวครับ
ดูลุงเสิร์ฟบ้างครับ ปัด โอ้ยเปิด
โอ้โหชม
บอลโอ้ยเกี่ยวเอ้ยเอ้ยโอ้ย
ยอดครับสุดยอด
เอ้ย โอ้ยเกี่ยวฮะตรงนี้ เฮ้ย
เกี่ยว
ไม่ใช่เกี่ยวแล้วไม่ใช่ปัญหาหรอก
ฟาว
ใช่
ไม่ฟาวสองหนึ่งสองหนึ่งไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว เล่เล่ ใจแล้วใจแล้วเข้าใจไหมไม่ฟาว
จำเลยจำเลยจำเลย
เฮ้ย
มีนั่งขำอยู่เนี่ยเห็นหรือไง
มึงไม่เสียขั้วไปสิ นี่นี่
มีนั่งขำอยู่นี่เห็นหรือไง ไปครับ เฮ้ยโอ้โห เปิด โอ้ยเปิดโอ้ยเรียบร้อย
เสิร์ฟงี้ใครจะรับได้วะ อย่างไอ้ม่อน
ไปต่อครับ ปึ๊ด โอ้โหยกมาแล้ว โอ้โหของเบาๆลูกนี้เรียบร้อยอ่ะ
หกหนึ่ง
ฝั่งนู้น
ปาโถ
ฝั่งนู้นยังไม่ออกอาวุธเลยนะครับ
หกหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ย
ได้ลูกเกี่ยวลูกเดียวเลยนี่หวะ
มั่วด้วยรับมั่วด้วยใช่สองห้าดิ หกหก
เป็นเรื่องธุรกิจ พี่ต้องเข้าใจนะ
ไปครับ
ยัดยังไงเลยลุง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเห็นไหมน่ะ แก๊กแก๊ก
อ้า โอ้ยตาย
เรียบร้อยแล้วรู้แล้ว ล้มลุงนี่วาย
พบขำอยู่นี่พบนั่งขำอยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โหยจะเกี่ยวอยู่แล้วฮะ โอ้ยเดี๋ยวตะกร้อก่อนเด้อ ยังไม่โดนตะกร้อเลย ยังไม่โดนตะกร้อเลย
ไอ้เงย
ไม่โดนตะกร้อเลยว่ะ
เก้าสอง ไม่ได้ไม่ได้ ตามมาทัน โอ้โห อะไรฟาวลืมเลยทีเนี้ย
สามเก้า
เออสามเก้าเฮ้ยพาหลอดไปเลยพี่เต้าวะ ดูแซม มันจะเรื่องธุรกิจที่มอเตอร์ สามหนึ่ง สองสาม สี่สบาย สี่สอง สองห้า หกสองหกสอง หกสามหก
ไม่เพิ่มแต้มให้กูเลยกูน่ะนั่งรออยู่นะรอดูรอรอดูว่ามันจะนับเท่าไหร่อ่ะโอ้โห มาฐานจริงเลยจริงเลย มาฐานจริงๆกำลังนั่งรอดูเนี่ยจะนับให้แต้มให้กูไหมไม่นับจริงเลย
แปดสอง
กูว่าแล้วทำไมของตัวเองเพิ่มอย่างเดียวเลย
เหลือเมื่อกี้นับอย่างนี้
โอ้ย ทันแล้วหมาทันแล้วทีเนี้ยเอา นับแต่ฟังตัวเองเลย นั่งรออยู่ก็นั่งรอหัวเราะอยู่ เอาจริง มามา มาแล้วเดี๋ยวจบแล้ว
เก้าสาม สี่เก้าเต็มเดียว เกมแล้วครับ จะเจอเอส
เดี๋ยวชงดิ